ได้จ้า
สิงคโปร์เผา สิงคโปร์แก้วสิงคโปร์
เขาเหรอ
เออสิงคโปร์
นี่เขาสิงคโปร์
เขาจะไปไหนเขายังไม่ได้พูด
เชียงใหม่
ไปไหน
ไป อังกฤษ
ขอไป ขอไป ไป ไปแล้ววะไปแล้วเลย ไปเลย
ไปเกาหลี
เกาหลีเกาใจ
เอามึงจะโยนยังจะโยนแล้วนะ
ยังไม่โยน
เราจะไปญี่ปุ่นแล้ว
หนูขอไป ไปหนูขอไปอะไรนะ ขอไปของ ขอไปอะไรนะ
อืม
ว่าตลาด
อยากไปไหนล่ะ
ไป
ต่างประเทศหรืออะไร
ไม่ใช่ที่มันเป็นของเล่นเยอะๆอะ
ไปอีสาน
ชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้ที่ไม่ใช่ดีเบอร์
อ๋ออยากจะไปรู้ไหมอ่ะ
อะไรที่มันชื่อว่า ฮัมเบอร์แลนด์ขอไปฮัมเบอร์แลนด์ลูกนะฮัมเบอร์แลนด์
อ่า
นี่
อ่ะ <laughs> ปากกาใหญ่ไหมคะ